แล้วกรณีของ SME เนี่ย ดูเหมือนว่าถูกเบียดจนกระทั่งไม่มีทางถอยแล้วอะ จะบอกว่าบางคนบอกว่าเฮ้ย คุณก็ลดต้นทุนสู้เขาสิคุณบริหารต้นทุนดีแค่ดีสู้เขาได้ไหม ทำไมเขาขายได้แล้วทำไมคุณขายถูกสู้เขาไม่ได้
ก็เป็นหลักการอย่างหนึ่งที่
ครับ
ผมคิดว่าพยายามกันมาเยอะละ
ฮะ
ผมว่าบางแห่งเนี่ยเจียดจนทั้งไม่รู้จะเจียดยังไง นะฮะ
อืม
หมูแผ่นเนี่ยรีดจนบางจนทะลุแล้วอ่ะ
เป็นข้าวเกรียบแล้ว
แล้วไม่รู้จะรีดยังไง
ครับ อา
นะฮะคือเราเจอความหนักหน่วงมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ อืม ใช่
แล้ววันนี้ก็
ครับ
หวังที่พึ่งจากรัฐ
อืม
เงินกู้รัฐให้ก็ให้กระปิดกระปอยเพราะว่ามันไม่ใช่กู้ง่ายๆเห็นเลย
ครับ ฮะ เพราะ เท่าที่
SME กำลังแย่แล้วมากู้ผมก็บอกว่าผมก็หันหลังอะผมก็กลัว
ได้มีโอ อาคุณจะจ่ายคืนผมได้ไหม
ใช่ไหมไอ้แบงค์มันก็มีอาการอย่างนี้
ครับ
แล้วจะช่วยเขายังไงภาครัฐ
เออ
คุณบอกว่าให้ปล่อยกู้แต่เขาไม่ปล่อยอะ
ครับ เออ
ปล่อยกระปิดกระปอย
ครับอืมอะฮะ
ใครไม่เด่นจริงมันก็
ครับ
ล่อยหลอ
อืม
นะฮะเพราะระยะยาวเนี่ย
อะฮะ
SME หนักกว่าเพื่อน
อืม อะฮะถ้า SME หนักเถ้าแก่อยู่ไม่ได้เนี่ยลูกน้องเถ้าแก่จะไปไหนล่ะ
นั่นละมันผลพ
เออ
วงที่พ่วงกันเลย
ครับ
ลงมันลงพร้อมกันหมด
เออ ครับ
เพราะเถ้าแก่มันก็ต้องเลิก
ใช่
ขาดทุนทุกวัน
อะฮะ
วันนี้ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ผมว่านะบางห้างเนี่ย
อืม อืม
ส่วนใหญ่ด้วยนะ
ครับ
คนที่ซื้อยูนิต หน้าร้านขายในห้างเนี่ย
เออ ครับ
ขายแบบประคองนะจะทิ้งก็เสียดายที่
อืม อา
จะเลิกก็เสียดายที่
ครับ
ก็ดันทุลังทำต่อ
เออ
ค่าแรงต้องจ้างค่าเช่าต้องจ่าย
อา
วันหนึ่งขายได้กี่ชิ้น
ใช่
ก็ไปมองกันดู
ครับ
มันมาถึงจุดที่เหนื่
เออ อืม
อยหนัก
อืมอะฮะ
นะฮะ
เออ
เพราะคนค้าคนขายวันนี้เนี่ยระสับ
อืม
ก็เป็นปัญหาที่รัฐบาลใหม่จะต้องรีบรีบเลยนะแต่ฟังดูแล้วเขาก็เข้มข้นนโยบายตัวนี้นะแต่ยังไม่เห็นรูปธรรม
ครับ อืม ครับ
นะก็ว่ากันไป
เออ อะฮะ
ส่วนตัวใหญ่สายป่านยาวไม่ต้องห่วงเขาเพราะว่าชาวโลกบริษัทใหญ่ๆในต่างประเทศเขาก็เจอเหมือนเรา
เออ ครับ อืม ครับ
นะฮะก็ถือว่าอัตราส่วน
เออ อืม
มันเรโชมันเป็นตัวว่ากันไป
ครับ
นะฮะสายป่านยาวมันก็ดึงเวลาได้
อะฮะ
แต่ SME กับชาวบ้านเนี่ยมันดึงเวลาไม่ได้
เออ
วันนี้มันหิว
ครับ
บอกว่าให้พรุ่งนี้ค่อยหิวได้ไหม
โอ้โฮ
มันไม่ได้อะ
เออ ใช่ๆอะฮะ
ใช่ไหมฮะ นี่คือปัญหา
ครับ